สวัสดีครับ อันนี้นะครับก็เป็นงานซ่อมไม้นะครับจากร้านเรานะครับ มีวันนี้เข้ามามีอยู่2เคสนะครับ เดี๋ยวกล้องเลื่อนมานะครับ อันนี้เคสแรกก็คือลูกค้าอาจจะไปปะทะหักนะครับ งานนี้จะยากหน่อย เนื่องจากเป็น มี air seam นะครับ นี่ครับเราก็ซ่อมมาให้เรียบร้อยนะครับ มุมนี้เป็นมุมที่ เดี๋ยวขยับมากล้องมาชัด ชัดแล้ว มุมนี้นะครับจะเป็น ตัวที่มีปัญหามานะครับซ่อมแล้วก็ลงสีให้ ใกล้เคียงที่สุดนะครับ การขึ้นเอ็นเนี่ยก็คือ ไม่เกิน 26 ปอนด์นะครับ ทรงปกติเลย นี่ผมให้ดูนะครับ โอเคนะฮะ โอเคครับ ต่อไปเป็นสูตรอีกงานหนึ่งสองอันเนี้ย เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือว่า เฟรมมันบุ๋มลงไปนะครับ พอเฟรมบุ๋มลงไปเนี่ย ก็ทำการทำให้ใหม่นะครับ วันนี้จะเป็นรอยงาน นะครับจะเป็นรอยงานนะครับ ซ่อมให้ก็ปกติเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็ นะครับแผลละ650 บาทนะครับ EMS คิดเหมา100 บาทนะครับ เราจะให้กล่องของทางร้านใส่กลับไป หรือจะให้ร้านเราขึ้นเอ็นให้ก็ได้นะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นงานตัวอย่างนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ